สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแบบแผนธุรกิจ SIT-NEE Pub-Bar นำเสนอโดยวิชา GEN 201 นะครับ ประวัติความเป็นมา สมัยนี้ส่วนใหญ่ชอบเที่ยวกลางคืน ผมจึงมีแรงบันดาลใจที่อยากเปิดผับบาร์ วัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนธุรกิจ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านที่มาเที่ยวร้านเรา ได้รับความสนุก ความมัน และการบริการที่ดี เป้าหมายของการจัดทำแผนธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และจะทำให้แตกต่าง แปลกใหม่จากที่อื่น มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา การวิเคราะห์สถานการณ์นะครับ จุดแข็ง ไม่มีคู่แข่ง ส่วนใหญ่ที่คนอื่นเปิดคือร้านนั่งชิล ปิดเที่ยงคืน สามารถต่อร้านเราได้ ราคาจับต้องได้ จุดอ่อน อยู่ไกลจากตัวเมือง คนในเมืองอาจไม่มาเที่ยวเพราะอยู่ไกล โอกาสนะครับ อยู่ใกล้สนามบิน มีโอกาสได้กลุ่มลูกค้าต่างชาติ อุปสรรค ต้องขออนุญาตขายเครื่องดื่ม ปิดร้านตีสองสาม ขออนุญาตเปิดร้านปิดดึก แหล่งวัตถุดิบที่ต้นทุนน้อยที่สุด ต่อมาแผนการตลาดนะครับ วิสัยทัศน์ เป็นผู้จำหน่ายความบันเทิงที่มีลักษณะเฉพาะตัว พันธกิจ 1. การให้บริการที่เป็นเลิศ และการสร้างความเป็นกันเองเพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ 2. มีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอทั้งเสียงดนตรีและบุคลากร คู่แข่งทางตลาด คู่แข่งทางตรง ร้านนั่งชิลบริเวณใกล้ๆ ร้านคาราโอเกะ ร้านสะดวกซื้อที่ร้านสุราใกล้ๆ คู่แข่งทางอ้อม เซเว่น แมคโคร ร้านขายของชำ กลยุทธ์ทางการตลาด ทางเรามีการจัดโปรโมชั่นจัดหนัก สนุกได้ที่ SIT-NEE ได้ทุกคืน เปิดเหล้าฟรี มิกเซอร์ 4 อย่าง My Beer You Beer 3 ขวด ราคา 199 บาท ลีโอ 3 ขวด 279 บาท สิงห์ 3 ขวด 299 บาท หรือช่องทางการติดต่อ LINE @SIGNET เบอร์ 0624268927 แผนการผลิตและการบริการ สั่งสินค้าจากบริษัท ตรวจสอบสินค้า entertain สร้างความพึงพอใจแก่ลูกค้า โครงสร้างองค์กร กรรมการผู้จัดการได้แก่ กิตติภณ วุฒิกร ฝ่ายการตลาดได้แก่ พีรพัฒน์ ฝ่ายการเงินได้แก่ ธนกิจ ภูวดล และฝ่ายการผลิตได้แก่ ศิระดนัย ต่อมาการลงทุนในการประกอบธุรกิจ เงินลงทุนเริ่มต้น 1,200,000 บาท เงินลงทุนหมุนเวียน 1 ล้านบาท พาหนะ 3 ล้านบาท อุปกรณ์และเครื่องใช้สำนักงาน 2 ล้านบาท วัสดุ 1 ล้านบาท ค่าน้ำและค่าไฟ 50,000 บาท ค่าแรงงาน 228,000 บาท รวมทั้งสิ้น 8,478,000 บาท ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ